โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมมา SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยครับและคุณกำลังอยู่เกม FIFA 23 ในโหมด Player นะครับผมซีซั่นที่ สี่ part ที่ สอง แล้วนะครับผมกลับมาอยู่กับโรนัลโดจูเนียร์เหมือนเดิมครับและก่อนที่ไปรับชมให้อย่าลืมมาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับ part นี้ขอ หนึ่งร้อย ไลค์เหมือนเดิมและขอคนละหนึ่ง sub ครับพาช่องผมไปถึง สองหมื่น subscribe กันด้วยนะครับผมเรามาลุยกันต่อเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลาครับเกมแรกของคลิปนี้ครับผมเราก็มาอยู่กันในศึกซีเรียอาเหมือนเดิมนะครับเจอกันกับฟิออเรติน่าครับก็จะเป็นก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับเกมที่สองที่เราจะได้เล่นกับยูเว่นะครับ ฝั่งเรานะครับผมนักเตะก็น่าจะใช้นักเตะเดิมเลยนะครับส่วนทางด้านของฟิออเรติน่าครับกองหน้าครับผมคาเวิร์ดเลวินครับปีกขวาอิโคเน่ปีกซ้ายวิมเมอร์ครับกองกลางสองตัวมีตูรามโคเน่แล้วก็มาดาโกล่าครับกองหลังครับผมคิมิเนสจับคู่กับคิมเพมเบ้ครับแบ็คขวาครับเทนเนเกรียแบ็คซ้ายลุกชอน่าจะลุกชอนะแล้วก็โกครับผมนิกโป๊ปครับโอ้โหนักเตะจากเอ่อพรีเมียร์ลีกก็ย้ายอยู่ที่นี่เยอะเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นก็ไปลุยพร้อมๆกันเลยครับ มาครับคุณผู้ชมเกมนี้ครับอยู่ที่บ้านของยูเว่นะครับผมอาริอันสเตเดียมครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดฮะฝากกดกันคนละหนึ่งจึกนะครับผมก่อนที่จะไปดูกันเนาะ ไป ลุยกันเลยดีกว่าครับมาดูกันครับว่าเกมนี้เราต้องทำอะไรบ้างนะครับเรตติ้งของเราต้อง แปดจุดห้า นะครับผมแล้วก็ยิงตรงกรอบสองครั้งนะครับแล้วก็ส่งให้เพื่อนในแดนของคู่แข่งนะครับผมสิบครั้งโอเคได้เลยจัดไป
Need to defend better today if they're to make it six out of six.
อีโคเน่จ่ายมาครับผม ตูรามมาต่อที่คาเวลวินต่อให้ที่วิมเมอร์เจ้านี้เข้ามากรอบแล้วยิงโอ้โห ยังบล็อกไว้ได้ครับบอลอยู่ที่อีโคเน่ครับโยนข้ามมาเลยครับบอลลงมาให้ที่วิมเมอร์แล้ววิมเมอร์เจ้านี้แทงมาตูรามยิงลูกนี้โอ้โหหนึ่งศูนย์ไปเลย โดนแล้วโดนแล้วล่ะ โอ้นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับวิมเมอร์ครับผมแทงมาต่อให้ที่มาคัสตูรามจับจังหวะนี้แล้วก็ดูยิงโอ้โหลอดดากเข้าไปเลย
Mistake here.
บอลอยู่ที่อาราโคครับจ่ายมาที่ซาคาเรียมาต่อครับจังหวะนี้โรนัลโดจูเนียร์เรียกให้ยกข้ามมาเลยครับแล้วจากนี้โรนัลโดจูเนียร์ยิงเลยครับลูกนี้โอ้โห โอ้โหหนึ่งหนึ่งไปดิ สุดยอดแล้วก็เตรียมตัวครับผม สู้ โอ้โห นี่ครับบอลจังหวะนี้โรนัลโดจูเนียร์ครับเรียกให้เปิดขึ้นมาแล้วดูฮะวอลเล่เลยครับโอ้โหมีมุมให้ดูด้วยฮะ
Just makes it look so easy.
สามมุมสวยๆ นี่ฮะก่อนที่จะอื้อหือบอลเล่เข้าไปโคตรสวย บอลอยู่นี้ครับอยู่ให้ที่โคเน่จ่ายมาที่มาดาโกล่าครับและวิตินยาตัดไว้ได้ครับบอลมาที่พิต้าซัคเรียมาต่อจังหวะนี้ครับมาที่โรจูเนียร์และแทงมาจังหวะนี้ครับดูซายบราวิดหลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้วจังหวะนี้ยิงลูกนี้โอ้โห สองประตูต่อหนึ่งครับ ยังเดือด นี่ครับบอลจากนี้ครับโรนัลโดจูเนียร์แทงมาทีไรโอ้โหวลาวิดได้หลุดทุกทีครับ
And when he gets onto it, he decides
และยิงซ้ายจุดนี้คมๆไปครับ
really emphatic finish.
บอลอย่างนี้แกติเปิดมาวลาวิดจ่ายมาให้ที่โรนัลโดจูเนียร์ครับเฮงข้างล่างว่าง บอลจ่ายลงมาต่อให้ที่ โรนัลโดจูเนียร์อ้าวมาจังหวะนี้โรนัลโดจูเนียร์ยิงโอ้โหสามหนึ่ง โอ้ไหลไหลไหลอีกแล้ว นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผมแทงมาดูโรนัลโดจูเนียร์วิ่งหลุดขึ้นมาครับผมก่อนที่ยิงเลียดๆโอ้โห จ่ายมาต่อฮะมาดาโกล่าครับโยนข้ามมาจังหวะนี้ครับวิมเมอร์และวิมเมอร์ตบมาจังหวะนี้จ่ายเข้ามาครับมาให้ที่มาดาโกล่าและยิงไกลลูกนี้ก็โอ้โหเชสนี่บอกสบาย บอลมาต่อที่คาร์เวเลวินและแทงมาต่อฮะจังหวะนี้โดนยิงก็โอ้โหเชสนี่ยังเซฟได้ครับ จังหวะนี้ตูลามครับผมเปิดมาก็มงมาแบบนี้โรโดจูเนียร์ คืนมาก่อนครับมาที่วิตินยาซัคเรียวิตินยาครับผมจังหวะนี้หาช่องไว้ก่อนเลยครับโรโดจูเนียร์แล้วก็รอให้ยกมาแบบนี้ได้เลยครับโรโดจูเนียร์พักแล้วจะจะยิงลูกนี้โอ้โห ยังไม่ได้ครับ แล้วบอลมาแบบนี้โรโดจูเนียร์ขอลองยิงไกลหน่อยแล้วกันแล้วจังหวะนี้โอ้โห มวยนี่ โอ้โห เอาครับแล้วจังหวะนี้ครับบอลรอเปิดรอเปิดแล้วจังหวะนี้บอลเปิดมาแบบนี้โรโดจูเนียร์รอโขกก็ไม่ได้หรอกครับตัวเล็ก และได้อยู่ฮะได้อยู่เชื่อว่าจังหวะนี้ได้อยู่แล้วบอลมาให้ที่โรโดจูเนียร์จังหวะนี้ลองยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหนิกโป๊ปเซฟได้ครับ และมีการเปลี่ยนตัวครับผมเอามัวนี่ออกครับ ส่วนทางด้านของเชียซ่าลงมาครับ ซอนเฮงมินส่งบอลมาที่โรโดจูเนียร์ครับคืนไปต่อที่ซอนและจังหวะนี้ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมแล้วตบมาจังหวะนี้ยิงเลยครับวาลาวิดโอ้โห ไม่ได้
Two entertaining teams in a
บอลมาต่อที่ตูลามยิงไกลเลยครับลูกนี้โอ้โหเชสนี่เซฟได้ครับ และเปลี่ยนตัวครับผมเอาซอนเฮงมินออกครับ แล้วบอลนี้เอ็ดเวิร์ดครับผมแทงมาต่อให้ที่โรโดจูเนียร์วิ่งหลบมาแล้วแทงมาต่อจังหวะนี้ไม่ได้แล้วจังหวะนี้เอาไงฮะโรโดจูเนียร์ยิงเลยละกันนะลูกนี้โอ้โหมีฉลับ บอลกลับมาที่โรโดจูเนียร์ครับลงมาต่อให้ที่วิตินยา แล้ววิตินยาจังหวะนี้เอาไงครับผมตบคืนมาแบบนี้แล้วมาที่เอ็ดเวิร์ดแล้วต่อมาที่โรโดจูเนียร์พลิกก่อนคืนมา ได้อยู่ครับแล้ววาลาโฮวิชจังหวะนี้จ่ายมาต่อที่โรโดจูเนียร์ยิงลูกนี้โอ้โห ไม่ได้ บอลอยู่ที่คาเวอร์เลวินครับแทงมาต่อครับบอลไหลมาให้ที่ทางด้านของมูโกโก้ แล้วมูโกยึกก็ตบคืนมาให้ที่คาสตาวอรี่แล้วมาที่วิมเมอร์แล้วโอ้โหคาเวอร์เลวินยิง โอ้โหแม่งไอ้สามสอง โอ้นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับมูโกโก้ฮะจ่ายมาต่อครับแล้วดูฮะตบมาที่คาเวอร์เลวินยิงโอ้โหโล่งๆแล้วจังหวะนี้ครับบอลมาต่อให้ที่โรโรจูเนียร์ยิงด้วยซ้ายเลยยัดเข้าไปโอ้โห และก็หมดเวลาครับโอ้โหยูเว่ครับชนะฟรีออฟเรือสกอร์ สามสอง ครับ ก็ยังดีฮะยังชนะเนาะ
Team, they've got talented players and they have a Decent coach. This should be an excellent season for them.
และเกมถัดไปครับผมอยู่กันในศึกกระชับมิตรทีมชาติครับเจอกันกับสเปนก็จะเป็นไงก็ ไปลุยพร้อมกันเลยครับผม โอเคครับคุณผู้ชมฝั่งโปรตุเกสนะครับผมกองหน้าโรนัลโดจูเนียร์ครับกองกลางตัวรุกเป็นเบอร์นาโดซิลวาครับผมปีกขวาครับผมกอเวียปีกซ้ายเรอัลครับกองกลางตัวรับครับผมมีซานเชสกับเปาลินยานะครับกองหลังดีอาร์จับคู่กับอินาซิโอครับแบ็คขวาเป็นดาโลครับแบ็คซ้ายเมนเดสและโกครับผมคอสตาครับส่วนหน้าสเปนครับผมกองหน้าดีโทมัสครับผมปีกขวาปินโยปีกซ้ายตอเลสแล้วก็กองกลางครับผมเมริโนบราฮิมกองกลางตัวรับนี่รูอิสครับกองหลังครับผมตอเลสจับคู่กับลาป๊อกครับผมแบ็คขวาลูน่าแบ็คซ้ายกิมาโดและโกครับผมเรมิโลครับก็จะไปก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับผม มาครับคุณผู้ชมเกมนี้ครับเรามาเตะกันที่เอ่อกรุงมาดริด นะครับผม
Hello, good evening on what is a wonderful night for football.
สนามของแอตเลติโกมาดริดนั่นเอง นะครับผม
Perfect playing conditions here at the Metropolitano in Madrid. I'm Derek Ray in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal and West Ham midfield player Stuart Robson.
เป็น ประเทศที่เราอยากมาเป็น เมืองที่เราอยาก มาพอดีเลยนะครับแต่โร นัลโดไม่ได้มาสักทีครับผม กรุงมาดริดเนี่ย
And the general feeling is we should be in for a spellbinding occasion.
ไปครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ครับผมก่อนที่จะเริ่มครับ
It's Spain up against Portugal.
Yes, thanks as always, Derek.
ไป
We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game.
พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยดี กว่า
The atmosphere is electric inside the stadium.
Let's go บอลมาที่ฟาเบียน แทงมาจากนี้ติดลูเบเดียสครับผมบอลไปที่โรนัลโดจูเนียร์จ่ายขึ้นมาที่เบอร์โดซิลวาและเบอร์โดยกข้ามมาจังหวะนี้ครับโคตรดีแล้วบอลมาที่ราฟาเอลเรอัลเรอัลจังหวะนี้เปิดเข้ามาเลยดีกว่าครับโรนัลโดจูเนียร์รออยู่โอ้โหช้าเรอัล และจังหวะนี้วิ่งหาช่องม้วนยังไม่ได้ครับบอลคืนไปก่อนแล้วบอลแทงมาแบบนี้ได้ไหม เรอัลเรอัลเข้ากรอบมาแล้วจังหวะนี้ตบคืนมาที่โรนัลโดจูเนียร์ลูกนี้เข้าขวายิงเลยครับผมโอ้โห เลมิโลเซฟได้ครับบอลอยู่ที่เมริโน่ครับม้วนคืนมาต่อให้ที่เฟอร์รันตอเรสมาที่เมริโน่ครับจังหวะนี้ก็ดักไว้ได้ครับ
Superb defensive judgment to end the attack. Something to worry about.
บอลอยู่ที่เยเรมี่จังหวะนี้เปิดมาลูกนี้โอ้โห บาฮิมวอลเล่ก็หนึ่งศูนย์เลยครับโดนอีกแล้ว โอ้นี่ครับบอลจังหวะนี้ดูครับจ่ายมาแบบโง่ๆเลยครับเปิดมาลูกนี้ฮะแล้วดูครับวอลเล่
Teams trying to play out
โอ้โหเปี้ยงเดียวหาย
not doing it particularly well.
บอลมาต่อให้ที่โกเวีย โกเวียจังหวะนี้ตบมาที่โรโดจูเนียร์ครับผมและคืนก่อนแม่งก็ไปไม่ได้ แล้วบอลตบมาแบบนี้โรโดจูเนียร์ได้แล้วครับมีช่องยิงก็เรียบร้อยครับ หนึ่งหนึ่งครับผม เตรียมตัว สู้ เอาอะไรครับผมมาละ นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผมโรโดจูเนียร์จ่ายขึ้นมาที่เบอร์โดแล้วดูฮะตบ
Place.
มาแบบนี้ฮะ
Give him some credit. That's a good finish.
โอ้โหมีช่องยิงสวยๆ และซานเชสตบมาแบบนี้โรโดจูเนียร์โอ้โหช่องเกือบสวย บอลกลับมาที่โดโดจูเนียร์ครับจ่ายมาแบบนี้ยังมีช่องอยู่เข้ากรอบมาแล้วครับบอลจ่ายลงมาจังหวะนี้ค่อยๆครับโอ้โหแล้วเรียบร้อยเลยไหมโอ้โห สองหนึ่งครับ โอ้ยจ่ายกันโคตรดี
Well, we can take another look now.
นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับเบอร์นาโดดูครับ
Wonderful interplay between the two of them to start the move.
โอ้โหจ่ายกันโคตรสวย
And his movement is so clever.
เลยอะ
Once he gets on...
เปาลินยาจ่ายมาที่เบอร์โดซิวาแล้วจังหวะนี้แทงมาต่อฮะโรโนจูเนียร์หลบมันโอ้โหโดนเสียบ
Most
ไอเฮียใบอะไรครับผม
an attack in that fashion.
ไหนดูซิใบอะไรใบ ใบ ใบเหลืองโถเอ้ย
It's yellow.
ขอลองยิงแบบเป็นไซส์หน่อยแล้วกันนะครับผม อ่าแล้วก็ซัดด้วยประมาณนี้เลยแล้วกันลูกนี้ยิงไซส์ไปก็โอ้โหเบาเกิน
The counter chance looks very real.
แล้วบอลจังหวะนี้เรอัลยกคืนมาให้ที่โรจูเนียร์ครับผมไปแล้วครับผมโรนัลโดจูเนียร์หลุดอีกแล้วแล้วปั่นลูกนี้โอ้โห สามหนึ่ง โอ้โหเดือดเดือดเลย นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผมเรอัลยกขึ้นมาดูโรโรจับครับวิ่งแล้วหลุดมาเลยครับผมก่อนที่จะปั่นเข้าไปฮะโอ้โห บอลจังหวะนี้อยู่ที่ปาตอเลสครับจ่ายมาที่เมริโน จิ้มมาที่ฟาเบียน ต่อมาครับจังหวะนี้ฟาเบียน มาที่บราฮิมครับ อาร์ ดี ที และแทงมาจังหวะนี้ก็โอ้โหดูมันยิง โคตรเฉือน
Back into this one.
และมีการเปลี่ยนตัวครับผม เอาทางด้านของดีโทมัสออกส่งเมริโนลงมาครับฝั่งเราก็เอากูเวียออกครับ ส่งทางด้านของเนโต้ลงมาใช่หรือเปล่าเมื่อกี้เห็นแวบๆบอลอยู่ที่เฟอร์รันตอเลสครับ ตบมาจังหวะนี้บาฮิมยิงเลยโอ้โหคอสตายังพุ่งมาเซฟไว้ได้ฮะบอลมาที่เบอร์โดครับจ่ายมาต่อที่เนโต้ และเนโต้จังหวะนี้เอาไงครับเนโต้แทงมาต่อครับ และบอลมาจังหวะนี้ย้อนไปย้อนมาและได้อยู่ไหมเนโต้เปิดมาที่โรโนจูเนี่ยโค้งลูกนี้โอ้โห
Good defending.
เฉย
Targets available.
บอลจังหวะนี้กีเมาโดโอ้โหเกือบไปแล้วก็หมดเวลาครับ
Says that will do it.
โอ้โหโปรตุเกสครับชนะสเปนด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ครับผม
Stuart, your overall assessment.
Well, Derek, they were dominant in most aspects of the game.
โรโนจูเนียร์ซัดไปสองลูก ครับผมสองเกมเกมละสองลูกครับ
Area, and they also look threatening in the top third of the pitch. It's a really good result.
โอเคครับคุณผู้ชม part นี้ก็เอาไว้เป็นประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเนื่องจากผมเป็นร้อนในครับพูดไปก็เจ็บปากไปขอไว้สองเกมแล้วกันนะครับผมก็ก่อนที่จากกันไปครับฝากครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับและเดี๋ยวไว้ part หน้าครับผมค่อยมาติดตามกันต่อครับแล้วเจอกันนะครับผม